ด้วยสภาพอากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่ ก็ทำให้มันสำปะหลังเกิดไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แปลงนี้ก็น่าจะต้องมาซ่อม ซ่อมแล้วก็ยังไม่เกิดครับ ก็จะเป็นผลเสียสำหรับคนที่ปลูก แล้วฝนทิ้งช่วงนะเกษตรกรท่านหนึ่งครับ
เจอ ครับ
สวัสดีครับคุณป้า สวัสดีครับ คุณป้าชื่ออะไรครับผม
สมบูรณ์ค่ะ
คุณป้าสมบูรณ์นะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้อายุกี่เดือนแล้วครับ
มันนะครับ
มันอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ เนื่องจากฝนตก
Wow.
ต่อเนื่องก็เลยทำให้หัวมันสำปะหลังเกิดการเน่าเสียก็เลยต้องเก็บเกี่ยวก่อนกำหนด มันอายุ ห้า เดือน
เราเห็นเห็นยัง อยู่นู่นเสียง
พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษก็จะขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ก็จะเจอแต่สวนทุเรียนแล้วก็มีสวนยางครับ สวนยางก็เยอะพอสมควร แล้วก็จะมีแปลงมะม่วงแปลงต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ก็มีเยอะพอสมควรครับ
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราช channel อีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันพุธและวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ช่องรถไถโคราชมีโอกาสได้มาทำบุญนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษและก็ถือโอกาสเลยนะครับ ถือโอกาสมาเยี่ยมชมพืชพันธุ์ทางการเกษตร เช่นมันสำปะหลังเนาะว่าเขตนี้ทำมันสำปะหลังเป็นยังไงบ้างหรือเขาปลูกนิยมปลูกมันสำปะหลังสายพันธุ์ใด จากที่ผมขับรถ survey หรือตรวจพื้นที่มาแล้วประมาณนึงนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ถ้าปลูกมันช่วงนี้ก็จะเกิดไม่ค่อยดีไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ จากพื้นที่นะครับ ตากล้องอินเสิร์ตให้ดูหน่อยนะครับ ก็จะเกิดบ้างไม่เกิดบ้างครับ ก็เกิดมาจากการชะงักแล้งหรือฝนทิ้งช่วงนะครับพันธุ์มันสำปะหลังส่วนใหญ่เกษตรกรจะนิยมปลูกพันธุ์ระยองเจ็ดสองหรือพันธุ์ที่เรียกกันว่าพันธุ์แปดหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าต้นพันธุ์เขาสมบูรณ์จริงๆ เขาจะมีลักษณะทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศไม่เป็นใจเท่าไหร่ ก็ทำให้มันสำปะหลังเกิดไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แปลงนี้ก็น่าจะต้องมาซ่อมซ่อมแล้วก็ยังไม่เกิดครับ ก็จะเป็นผลเสียสำหรับคนที่ปลูก แล้วฝนทิ้งช่วงนะครับ นี่แหละครับ พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษก็มีพื้นที่ทำเกษตรไร่มันสำปะหลังอยู่เยอะพอสมควร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับผมหลังจากที่เราขับรถมาครับ ก็ได้เจอเกษตรกรท่านหนึ่งครับ สวัสดีครับคุณป้า สวัสดีครับ คุณป้าชื่ออะไรครับผม
สมบูรณ์ค่ะ
คุณป้าสมบูรณ์นะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้อายุกี่เดือนแล้วครับ
จากเดือนบ่
กี่เดือนครับ ประมาณห้าหกเดือนได้ไหมครับนี่
หาหกเดือนนี่แหละ
มันสำปะหลังแปลงนี้อายุประมาณห้าหกเดือนนะครับ ตอนนี้ราคามันเขตนี้กี่บาทครับตอนนี้ที่เขารับซื้อกันครับ
สองบาทสิบห้า
สองบาทสิบห้าตังค์นะครับ ก็ถือว่าราคาราคาขึ้นมาหรือลงครับช่วง
ลงลง
ราคาช่วงนี้ก็ยังลงมาอยู่นะครับผม มันสำปะหลังแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ ที่ปลูกอยู่นี่
มันหาอะไร
ห้าไร่ใช่ไหมครับ ยาวไปถึงนู่นเลยใช่ไหมครับ อ๋อ ถอนออกนี่จะปลูกอะไรต่อครับผม
มันมันเน่าปลูกอิหยังบ่นี่
อ๋อ น่าจะปลูกมันสำปะหลังเหมือนเดิมหรือยังไงครับผม น่าจะปลูกมันสำปะหลังนะ
คือคือสิแม่น
<laughs> ขออนุญาตคุณป้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์หัวมันนะครับ มันอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ เนื่องจากฝนตก
Wow.
ต่อเนื่องก็เลยทำให้หัวมันสำปะหลัง เกิดการเน่าเสียก็เลยต้องเก็บเกี่ยวก่อนกำหนด มันอายุห้าเดือนก็หัวสมไว้นะครับ ก็ราคาตอนนี้อยู่ที่สองบาทสิบสตางค์ที่รับซื้อกัน สองบาทสิบสตางค์นี่เป็นลานลานธรรมดาใช่ไหมครับ
จ้า
เป็นลานรับซื้อธรรมดานะครับผม ก็นี่เพิ่งมาเห็นพื้นที่แรกที่เขากำลังเก็บเกี่ยวเก็บกู้มันสำปะหลังเนาะ นี่มันอายุห้าเดือนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะ ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมและถ่ายทำ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูกองมันที่ตัดหัวเสร็จแล้วครับ ว่ามันอายุห้าเดือน มีสุขภาพมันเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ส่วนใหญ่นิยมปลูกมันสำปะหลังพันแปดหนึ่งใช่ไหมครับคุณป้า เขตนี้ก็แปดหนึ่งเหมือนกันครับ โซนนครราชสีมาก็มันสำปะหลังพันแปดหนึ่งนะครับ ก็หัวรุ่นนี้ก็นั่นแหละครับ มันห้าเดือนก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็หัวประมาณนี้เลย พื้นที่ทั้งหมดห้าไร่นะครับ ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมเล็กๆน้อยๆเก็บเป็นความรู้พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พื้นที่ตรงนี้ เราเดินทางมาทำบุญที่จังหวัดศรีสะเกษก็เลยมาเก็บเอา รูปภาพและคลิปเล็กๆน้อยๆไปฝาก พี่ๆชาวเกษตรไร่มันสำปะหลังเขตพื้นที่อื่นนะครับ หรือว่าใครอยู่จังหวัดศรีสะเกษที่เข้ามารับชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันในช่อง YouTube นะครับ ช่องรถไถโคราช channel ก็พร้อมที่จะ ยินดี ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมพื้นที่อื่นกันนะครับ เดี๋ยวไปขอบคุณ คุณป้าเขาก่อน คุณป้าครับขอบคุณนะครับ
เช้านี้ผมก็อยู่ที่วัดแล้ว วันนี้เราจะมา มีกิจกรรมในการใส่บาตรแล้วก็ไหว้พระที่วัดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะเก็บภาพเล็กๆน้อยๆไปฝากท่านผู้ชมในช่องรถไถโคราช channel นะครับ หลักๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายสวนทุเรียนและก็ไร่มันสำปะหลังนะครับ วันนี้แต่เรา ขออนุญาตมาทำบุญก่อนนะครับ ผมไปกันครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาทำการไหว้ องค์หลวงปู่ขาวกันก่อนนะครับ เป็นที่สักการะบูชาของ อ่า สำนักสงฆ์นะครับ ทั้งพระภิกษุณีและพระภิกษุสงฆ์นะครับ
ทำอะไรปรารถนาอะไรขอให้ได้สมสมมาปรารถนา งานให้ดีขึ้นเลย เลยถอยหลังให้เก่าไปทางหน้า
อืมดูแม่ก็แหวกมาใส่ตรงนี้พอดี
อันนี้ทำอันนี้อันนี้ละของไทย
นะ
นี่ ของของกัน
มีของโยมบุตร
ของกัน
ซื้อเอาหรือมั้งเนี่ย
เอาเข้ากระดอยที่เหนียวด้วยเนาะ
ครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปเก็บรูปกับพระภิกษุณีแม่นะครับ นี่นะครับเป็น ที่
หรือโบราณ
เก็บไม้ฟืนแบบโบราณใช้ฟืนก่อไฟ
โบราณ
คุณยายไปเก็บไว้ตรงไหนครับ โอ้
ที่พืช
นู่นนะครับ
ที่พืช นู่น มานาง อืม
นี่แหละครับกิจวัตรประจำวันของคนมาจำวัดเนาะใครจะมาจำศีลจำวัดอย่างนี้ก็ จะมีกิจวัตรประจำวันพาฟืนเก็บฟืนอย่างนี้แหละครับผม โอ้ยเก็บไว้ หุงข้าวแบบ
โบราณ
โบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวใส่บาตรกันครับผม
สำหรับเมนูที่ผมจะทำใส่บาตรเช้านี้นะครับ ผมก็ซื้อเห็ดเผาะมาครับ แล้วก็จะมีเนื้อหมูด้วย วันนี้เราจะมาทำแกงเห็ดเผาะแล้วก็ หมูผัดพริกง่ายๆนะครับ ก็ ขั้นตอนก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมาย เรา ทำใส่บาตรตอนเช้านะครับ หลังจากที่พระสงฆ์ท่านไปบิณฑบาตครับ แล้วก็จะกลับมาในช่วงประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมง ในส่วนนี้เราก็จะทำ กับข้าวไว้รอนะครับ เพราะว่าผมมานอนที่วัดเลย ก็เลยต้องทำกับข้าวที่วัดเพื่อใส่บาตรตอนเช้า แกงเห็ดเผาะแล้วก็ ผัดหมูก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับ
Wow. Wow.
เขาเห็นเห็นยัง อยู่นู่นเสียงขัน
ครับนี่เราก็มาถึงพื้นที่ แปลงใหญ่เลยนะครับจากที่ขับรถมา พื้นที่บริเวณ โดยรวมนี่น่าจะมีประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับ ถ้ามองจากตาเปล่านะครับทุกคน พื้นที่มันสำปะหลังแปลงนี้ มีความสมบูรณ์มากครับ มองจากตาเปล่ามองเห็นทรงพุ่มใบแล้วมันสำปะหลังแปลงนี้น่าจะอายุประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับทรงพุ่มใบเขาเริ่มจะคุมหญ้าได้ทั่วแปลงแล้วนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้สมบูรณ์มากครับ เขตพื้นที่ศรีสะเกษก็ นิยมปลูก พันธุ์ระยองเจ็ดสองหรือพันแปดหนึ่งนะครับเพราะว่า มัน มันทนต่อโรคพูดง่ายๆครับ หลายๆพื้นที่ก็กลัวโรคใบด่าง เนื่องจากเมื่อก่อนจะนิยมปลูกพันแปดเก้ากันแล้ว ใบด่างมันระบาดครับเขาก็เลยต้องหาพันธุ์ที่ ทนต่อโรคมาปลูก ก็ถือว่าแปลงนี้สมบูรณ์พอสมควรนะครับ พื้นที่โดยรวมที่ทำเกษตรทั้งหมดเนี่ยครับจะแบ่ง จะแบ่งทำหลายอย่างมากครับ หลักๆคือที่ขับรถเจอจะเจอแต่สวนทุเรียนครับ เพราะว่าพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษก็จะขึ้นชื่อเรื่องทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ก็จะเจอแต่สวนทุเรียนแล้วก็มีสวนยางครับสวนยางก็เยอะพอสมควร แล้วก็จะมี แปลงมะม่วงแปลงต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ ก็มีเยอะพอสมควรครับ ก็รูปแบบการปลูกการทำเกษตรก็หลากหลายเช่นกันครับ เขา ชาวเกษตรกร ส่วนใหญ่ก็จะนิยมปลูกยางปลูกทุเรียนเพื่อสร้างอาชีพนะครับแล้วก็จะมีเงาะด้วยก็จะเป็นสวนผลไม้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะมีไร่มันสำปะหลัง ก็ จะมีปริมาณไม่เยอะมากครับถ้าจากที่ขับรถมา แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอสวนยางสวนทุเรียนครับ คลิปนี้นะครับก็ ผมได้เดินทางมาทำบุญที่จังหวัดศรีสะเกษก็มีโอกาสได้มาเก็บ ภาพเก็บคลิปวิดีโอเล็กๆน้อยๆมา มาฝากเพื่อนๆชาวเกษตรกรไร่มันสำปะหลังทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์เข้ามาถามและมีคำแนะนำอะไรก็แนะนำช่องรถไถโคราชเข้ามาได้นะครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ